วันนี้มาร่วมงาน Paul Smith เป็นไงบ้างครับวันนี้
ค่ะก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะปีนี้ก็ได้เป็นอีกปีหนึ่งนะคะที่ได้ร่วมงานกับทาง Paul Smith ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆวันนี้นะคะเป็น New Flagship Store นะคะที่ใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia ด้วยก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ
เป็นไงบ้างเข้าไปแล้วเห็นโฉมใหม่
ชอบมากๆเลยเพราะว่ามีความเป็นแบบ Sir Paul นะคะเขาชอบความเป็นแบบ art อยู่แล้วนะคะเข้าไปเหมือนไม่ได้เข้ามาช้อปปิ้งอย่างเดียวเหมือนเข้ามาใน museum ที่เป็นพิพิธภัณฑ์แห่งงาน art ของเขาอะ
เรียกว่าแบรนด์นี้ถือเป็นเอกลักษณ์เลยเนาะพอเฉพาะตัว
ใช่ค่ะด้วยสีสันของ Paul Smith นะคะก็มีความเป็น signature อยู่แล้ว
แต่จริงๆเราชื่นชอบอะไรยังไงบ้าง
ค่ะก็สำหรับน้ำตาลน้ำตาลรู้สึกว่า Paul Smith เขามีความสนุกแล้วก็ขี้เล่นเหมือนตัวน้ำตาลเลยก็รู้สึกว่าเออ character ของแบรนด์ก็ตรงกับเราเหมือนกันก็ชอบในความสนุกสนานของ Paul Smith ค่ะ
เอออ่ะถ้าเกิดใครสนใจอ่ะลองมาดู
ค่ะก็ถ้าใครสนใจนะคะมีเสื้อผ้าหลากหลายมากเลยจะเป็นลุคเท่ๆแบบนี้หรือจะเป็นcasual หรือว่าจะเป็น everyday look นะคะก็สามารถมาช้อปปิ้งกันได้ค่ะที่ชั้น M ที่ EmQuartier
เอออ่ะถามถึงไปมิลานล่าสุดสร้างโอ้
ค่ะ
impact มาก
ค่ะก็ดีใจมากๆเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะที่ได้กลับไปมิลานอีกครั้งหนึ่ง
มันถึงเป็นไงบ้างอันดับ3เลยเป็นไงบ้างความรู้สึก
ค่ะก็ไม่คิดเหมือนกันค่ะว่าตัวเองจะสามารถทำยอด EMV ได้ขึ้นมาติดอันดับกับคนอื่นๆนะคะก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ
รู้สึกยังไงที่หลายคนแบบว่าเราเป็นแบบเหมือน fashion icon
ค่ะก็จริงๆเราต้องขอบคุณโอกาสจากพี่ๆทุกๆคนนะคะรวมถึงพี่ๆสื่อด้วยที่ช่วยโปรโมทน้ำตาลนะคะก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้เข้ามาในสายแฟชั่นค่ะแล้วก็อยากทำตรงนี้ให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
จริงๆเราคิดว่าเราแบบดูแบบโดดเด่นอะไรกับดึงตากันกับเขาที่เขา
นั่นสิคะตอนแรกก็คิดอยู่ว่าแบบอาจจะเป็นด้วย character ของน้ำตาลเองที่อาจจะเวลาเป็นนักแสดงก็เป็นอีก character หนึ่งเวลาที่มาถ่ายแบบก็เป็นอีก character หนึ่งอาจจะทำให้ดูแตกต่างกันเลยอาจจะทำให้ดูน่าสนใจค่ะ
อย่างเรื่องของสายแฟร์เราขนาดไหนบ้างตัวเราเอง
สำหรับน้ำตาลนะคะพอได้เข้ามาในสายวงการแฟชั่นน้ำตาลก็รู้สึกว่าตัวเองแต่งตัวเก่งขึ้นเพราะว่าได้มาเห็นศิลปะแห่งความหลากหลายในการแต่งตัวก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่สนุกมากๆเลยค่ะ
แสดงต้องช้อปปิ้งหนักขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ด้วยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเออจริงๆแล้วการซื้อของให้ตัวเองมันก็เป็นการ therapy อย่างหนึ่งแล้วก็เป็นเหมือนการเสริมบุคลิกภาพของตัวเราให้ดียิ่งขึ้นด้วยก็รู้สึกว่าการช็อปปิงสนุกมากขึ้น
อ่า ไอ้จริงเดือนเดือนหนึ่งหนักขนาดไหน
แล้วแต่เดือนแล้วกันค่ะบางเดือนก็อาจจะหนักหน่อยก็เป็นเหมือนของขวัญให้ตัวเองเวลาที่รู้สึกเหนื่อยล้า
เออเรียกว่า2 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่เกือบ2 ปีนะที่เปลี่ยนมาเล่น GL แล้วแบบกระแสแรงมาก
ค่ะก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกๆคนเลยนะคะวันนี้ก็มากันเยอะเลยก็จริงๆแล้วน้ำตาลก็เป็นนักแสดงมาประมาณ10ปีแล้วนะคะก็ณวันนี้ก็ยังเป็นนักแสดงอยู่แล้วก็ดีใจมากๆที่การแสดงของเรานะคะได้ถ่ายทอดสู่ ตลาดโลกมากขึ้นเหมือนกับแฟนๆทำให้เรามีโอกาสในการที่ เราได้แสดงความสามารถให้แฟนๆประเทศอื่นได้ดูเยอะขึ้นด้วย
อืมจริงๆมีงานพวกแฟชั่นติดต่อมาเยอะไหม
ก็เยอะพอสมควรค่ะก็รู้สึกว่าขอบคุณจริงๆที่ให้โอกาสครั้งนี้กับน้ำตาล
จะมีโอกาสไปอีกหลายประเทศไหมที่แพลนๆเอาไว้
เดือนหน้าเดี๋ยวมีไปค่ะเดี๋ยวรอชมกันเลยค่ะว่าจะไปกับแบรนด์อะไร
มันต้องคิดหนักมากการที่จะแต่งตัวแต่อะไรแต่ละครั้งเวลาไป
ก็ต้องคิดหนักมากเหมือนกันอย่างเวลาน้ำตาลจะมาร่วมงานกับ Paul Smith ใช่ไหมคะแต่ก็รู้สึกการที่ tune in มาตั้งแต่จากบ้านว่า character ของแบรนด์เป็นยังไงเพื่อที่จะมาสู่ตรงนี้นะคะก็รู้สึกว่าในแต่ละวันเราก็ได้ create look ต่างๆแล้วก็รู้สึกว่าชีวิตเราสนุกมากขึ้นค่ะ
รู้สึกไงที่แบบถูกจับตามองตรงนี้ที่แบบว่าแบบอ่ะเป็นสายแฟร์อะไรเงี้ย
ตอนแรกอาจจะมีแบบเกรงๆบ้างเพราะรู้สึกว่าเราเข้ามาสายแฟร์แล้วเราต้องทำตัว glam เราต้องดูดีตลอดเวลาหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆแล้วน้ำตาลมองว่าตลาดแฟชั่นเขามองหาความเป็นตัวเองความ unique ของตัวเองนี่แหละที่ความแบบเราเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นได้เลยแค่แบบวันนี้เราได้มาสวมชุดแล้วก็ present ชุดของแบรนด์ให้ดีที่สุด
ไอจริงพอมันเหมือนว่าไม่วันว่างๆไม่มีงานอย่างเงี้ยต้องแต่งตัวให้เก๋ชิคตลอดเวลาปะ
คือมันก็มีบางวันที่รู้สึกว่าแบบ เราอาจจะใส่เสื้อปกติกับกางเกงขาสั้นแต่เราอาจจะสะพายกระเป๋าที่มีความ unique ที่มีความเก๋หรือว่าเสริมบุคลิกภาพของเราแค่แบบกระเป๋าใบเดียวหรือแว่นตาหนึ่งอันก็ทำให้เราดูดีขึ้นแม้ว่าเราจะใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นอะไรเงี้ย
เรียกว่าต้องเป็นแบบสายแฟร์ทุกวันนะตอนนี้
ก็รู้สึกว่า ถ้าอยู่บ้านแล้ว matching ชุดก็รู้สึกสนุกดีเหมือนกัน
เรียกว่ามันแต่งตัวสนุกขึ้น
ใช่
เรื่องของกระแสมันค่อนข้างแรงเหมือนกันแฟนคลับแน่นตลอดตอนนี้
ค่ะก็รู้สึกขอบคุณมากๆจริงๆค่ะก็แฟนๆเขาก็รอติดตามเราในฐานะนักแสดงอยู่ก็ขอบคุณจริงๆค่ะที่ชื่นชอบน้ำตาลในตัวที่น้ำตาลเป็นแบบนี้แล้วก็ชื่นชอบในผลงานของน้ำตาลจริงๆมันก็ทำให้น้ำตาลรู้สึกว่าการทำงานตรงนี้น้ำตาลมีความสุขแล้วก็อยากอยู่ตรงนี้ไปอีกนานๆ
เอออะไรอะไรเขาบอกเราลูกเราเปลี่ยนมาเป็น GL แล้วเรา ลุกมากกระแสดีมาก
ค่ะก็แฟนๆ GL นะคะในคนในคอมมูก็น่ารักอยู่แล้วนะคะน้ำตาลก็อยากจะ เป็นส่วนหนึ่งแหละที่เป็นกระบอกเสียงในการถ่ายทอดความรักอีกรูปแบบหนึ่งนะคะสำหรับ GL ก็อยากจะเชิญชวนคนนอกคอมมูนะคะเข้ามาดูความงดงามของ อีกหนึ่งความงามของโลกใบนี้แล้วกันนะคะซึ่งน้ำตาลก็จะทำให้เต็มที่กับทุกๆบทบาทที่ได้รับค่ะ
จริงปีนี้จะมีแฟนมิตเยอะไหมขนาดไหนกับต่างประเทศ
ก็ตั้งแต่ต้นปีมาก็ค่อนข้างไปเจอกับแฟนๆหลากหลายเมืองหลากหลายประเทศค่ะก็ดีใจมากๆเวลาที่เขาช่วยเราเทรนใน X อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับเขาก็ส่งความรักมาให้เรามันก็เป็นโอกาสที่เราอยากไปคืนความสุขให้เขาบ้าง
แล้วว่าตอนนี้คือน้ำตาลโตบนเครื่อง
<laughs> จริงค่ะรู้สึกว่าลงมาเนี่ยมองหาหมอนวดก่อนเลยเพราะว่าบินบ่อยมาก
เออเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างได้ไปเจอแต่ละประเทศ
ก็แต่ละประเทศก็มีความสนุกที่แตกต่างกันออกไปแฟนๆน่ารักทุกประเทศเลยค่ะแล้วก็ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปเจอแฟนๆทั่วโลกเลย
รู้สึกไงที่แบบว่าเขาบอกว่าแบบน้ำตาลฟิล์มไปประเทศไหนคือแตกแตน
ก็แฟนๆก็เขาเรียกว่าอะไรแฟนคลับก็จะเหมือนกับศิลปินอย่างที่เขาว่านะคะ ก็รู้สึกว่าแฟนๆก็มีความเหมือนเรามากๆก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ที่เขารู้สึกสนุกไปกับเราเวลาที่เราโชว์
เราตกใจไหมสนามบินแตกอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆแล้วเวลาเขาไปเขาจะเรียบร้อยกันมากๆเลยนะคะก็รู้สึกดีใจค่ะที่เขาแบบมาให้กำลังใจ
อ่ะฝากถึงแฟนๆหน่อยที่แบบยังเรียกร้องตลอดให้คู่เราไป
ค่ะก็ น้ำตาลฟิล์มนะคะ อยากไปเจอกับแฟนๆทั่วโลกเลยนะคะ ถ้ามีโอกาสน้ำตาลหวังว่าเราจะได้เจอกันค่ะ ขอบคุณมากๆเลย
และผลงานหลังจากนี้ล่ะครับ
ค่ะหลังจากนี้นะคะจะมี Girl Rules ค่ะกฎหลักห้ามรักเธอนะคะ เป็นซีรีส์ของบ้าน GMMTV ค่ะอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ที่รวมไว้ทั้งหมด 3 คู่ด้วยกันจะมีน้ำตาลฟิล์มนะคะมิวเลิฟแล้วก็เอมิ โทษค่ะน้ำตาลฟิล์มมิวเลิฟแล้วก็ ริวมิมค่ะ ก็จะเป็น 3 คู่ที่เป็นอีกหนึ่งรสชาติที่เผ็ดร้อนของบ้าน GMMTV ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปสักนิดนึงเก็บไว้หน่อยนะคะ
แล้วตอนนี้นะลูกนะหนึ่งสอง